สวัสดีครับวันนี้นะครับแอดมินแผนที่โลกแล้วก็ World Map for You นะครับ จะมาเล่าเกี่ยวกับ ประเทศที่ได้ แยกตัวหรือประกาศเอกราชออกจาก อดีตสหภาพยูโกสลาเวียนะครับ ซึ่งเราจะ พูดคร่าวๆก่อนว่าสหภาพยูโกสลาเวียเนี่ยเป็น สหพันธรัฐที่มี หลากหลายเชื้อชาติหลากหลายศาสนานะครับ แล้วก็ เป็นการรวมกลุ่มเป็นก้อนด้วยอุดมการณ์นะครับ ซึ่งหลัง จักรวรรดิออสเตรียฮังการีล่มสลายลงนะครับในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ก็ได้มีการเคลื่อนไหวรวบรวมอาณาจักรต่างๆของชาวเซิร์บนะครับ ชาวโครแอตและก็สโลเวเนียรวมบอสเนีย นะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้นะครับรวมไปถึง รัฐใกล้เคียงในคาบสมุทรบอลข่านนะครับ ก็ผลปรากฏว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับก็มี การสร้าง ราชอาณาจักรยูโกสลาเวียนะครับซึ่งเป็นราชอาณาจักรที่สร้างขึ้นมาเพื่อ สร้างความ ส่วนอันหนึ่งอันเดียวของชาวเซิร์ฟหรือชาวสลาฟทางตอนใต้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีอุดมการณ์สังคมนิยมคอมมิวนิสต์เข้ามานะครับ ก็ทำให้ทาง สหภาพเปลี่ยนเป็นสหภาพยูโกสลาเวียซึ่งประกอบด้วย รัฐในเครือสหพันธรัฐทั้งหมด หกประเทศนะครับเอ้ยหกรัฐนะครับ ก็คือเซอร์เบียนะครับ มาซิโดเนียมอนเตเนโกรบอสเนียเฮอร์เกสลาวีนาโครเอเชียสโลเวเนีย นะครับอันนี้ก็คือรัฐเล็กๆนะครับในแต่ละรัฐก็คล้ายๆกับ สหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับอุดมการณ์คล้ายๆกันเลยนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็คือสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มี การ ปกครองมาเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับ ก็ ต้อง เรียกว่าแต่ละประเทศแยกออก จากการเป็นสหพันธรัฐนะครับในแต่ละรัฐนะครับ ประเทศแรกที่แยกออกมานะครับคือทางตอนเหนือก็คือสโลเวเนียนะครับ สโลเวเนียที่ใกล้อิตาลีเนี่ยนะครับนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับตามมาด้วย มาซิโดเนียนะครับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของกรีซนะครับซึ่งก็เวลาต่อมาเนี่ยเป็นชื่อเป็นนอร์ทมาซิโดเนียนะครับ หรือมาซิโดเนียเหนือนั่นเองนะครับ แต่ระหว่างนั้นนะครับในปี เก้าสอง เก้าสาม ได้มาเนี่ยก็มีสงครามขึ้นมานะครับ ใน ส่วนของที่เป็นบอสเนียแอนด์เฮอร์เกสลาวีนาขึ้นมาหลังจากที่โครเอเชียนะครับประ ประกาศเอกราชออกจากสหพันธ์ สหภาพนะครับแล้วก็สหพันธรัฐของยูโกสลาเวียเนี่ย โครเอเชียได้แยกออกไปได้นะครับแต่บอสเนียซึ่งก็ต้องการแยกตัวออกไปด้วย ปรากฏว่า ความขัดแย้งเกิดขึ้นเมื่อ ในพื้นที่บอสเนียเนี่ยมีกลุ่มสามกลุ่มนะครับก็คือชาวโครแอตนะครับก็คือ ประเทศที่แยกตัวไปแล้วอย่างโครเอเชียอยู่ในพื้นที่ของบอสเนีย รวมไปถึงชาวเซิร์ฟนะครับซึ่งเป็น ถือว่าเป็นเจ้าของ ใหญ่นะครับเป็นรัฐใหญ่ของ ยูโกสลาเวียนั่นเองนะครับชาวเซิร์ฟนะครับในพื้นที่บอสเนียซึ่งต้องการให้บอสเนียยังอยู่ในพื้นที่ของ ยูโกสลาเวียนะครับแล้วก็ชาวบอสเนียนะครับชาวบอสเนียเนี่ย ที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับในพื้นที่ตรงนี้คือชาวบอสเนียเป็นชาวมุสลิมนะครับ ทั้ง สหภาพเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคริสเตียนนะครับแต่แตกต่างเรื่องนิกายนะครับ โครเอเชียเนี่ยก็โรมันคาทอลิกนะครับส่วนเซิร์ฟเนี่ยออร์โธดอกซ์นะครับ คือ ความแตกต่างยิ่งไปคนละนิกายกันอีกนะครับทำให้เกิดสงคราม อของสงครามบอสเนียเกิดขึ้นนะครับทำให้มีการแย่งพื้นที่อำนาจของบอสเนียนะครับทางโครเอเชียต้องการให้ตัวเองได้พื้นที่บอสเนียนะครับ เซอร์เบียก็ต้องการให้บอสเนียยังอยู่ในสหภาพนะครับ ในขณะที่บอสเนียก็ต้องการเป็นประเทศเอกราชนะครับตามโครเอเชียกับสโลเวเนียและมาซิโดเนีย ก็เกิดสงครามกันนะครับจนสุดท้ายนะครับ ก็มีกองกำลังจากสหประชาชาติเข้ามาช่วยเหลือนะครับหลังจากเกิด สงครามกันยาวนานแล้วก็โศกนาฏกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่บอสเนียนะครับสุดท้ายบอสเนียก็ได้เป็นเอกราชนะครับ สร้างประเทศขึ้นมานะครับในปี ต่อมานะครับ ก็คือในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่เอ้ยหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับ ก็ได้เป็นเอกราชขึ้นมานะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็มีการเป็นเอกราชขึ้นมาอีก สองกลุ่มนะครับก็คือมอนเตเนโกรนะครับ ประเทศหนึ่งนะครับก็คือมอนเตเนโกรซึ่งอยู่ถัดจากบอสเนียนะครับ แล้วก็ เมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ยครับก็มีโคโคโซโวนะครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของ เซอร์เบียและก็ตอนเหนือของมาซิโดเนียนะครับ ได้ประกาศเอกราชแยกตัวนะครับถึงแม้ว่ามีบางประเทศไม่รองรับนะครับการเป็นเอกราชของ ประเทศนี้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ รับนะครับว่าโคโซโวเป็นประเทศนะครับ นั่นเองนะครับ ก็นี่คือ พื้นที่นะครับทั้งหกประเทศที่แยกจากยูโกสลาเวียนะครับ ก็วันนี้ก็มีข้อมูลนะครับเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม